ที่ อี อี ซี เนี่ยผมคิดว่านี่เป็นก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนเทคโนโลยีเข้าสู่ยุคสำคัญสำคัญนะครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยเรากำลังเห็นว่า ห้าจี จะเริ่มทดลองทั่วประเทศ แต่ว่ามันมีความเข้มข้นสูงมากแถวแถว อี อี ซี นะครับ เป็นพื้นที่ทดลองพื้นที่ทดสอบ นวัตกรรมใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโดรน ยานยนต์ขับเองได้ เอ วี นะครับ โดยที่พื้นฐานของอุตสาหกรรมในภาคตะวันออกเนี่ยมันเป็นเขตอุตสาหกรรมอยู่แล้ว มันจะมีจังหวะที่โรงงานเหล่านั้นเนี่ยที่อยู่ในภาคตะวันออกเนี่ยกำลังจะปรับเปลี่ยนเข้าสู่เทคโนโลยีดิจิทัลนะครับ ก็คิดว่ามันจะมีโอกาสสำคัญทั้งเทคโนโลยี robotics ที่ใช้แทนคนแล้วก็ไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับโรงงาน เทคโนโลยีสีเขียวนะครับ ไม่ว่าจะทำให้การลดมลพิษทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้น แล้วก็ปัจจุบันนี้เนี่ยภาคตะวันออกไม่ได้เป็นแค่โรงงานอุตสาหกรรมแล้วกำลังจะเป็นเขตเมืองใหม่นะครับ Smart City เป็นกลุ่มเทคโนโลยีที่จะต้องมาแน่ๆใน อี อี ซี ครับ พื้นที่ อี อี ซี ก็เป็นพื้นที่ที่มีคนที่มีกำลังซื้อสูงรวมอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ การคมนาคมขนส่ง infrastructure ต่างๆ ที่รัฐบาลกำลังลงทุนไปเนี่ย ผมว่ามันจะส่งเสริมให้ อี อี ซี มีศักยภาพมากขึ้นนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่วิจัยแล้วก็พัฒนานวัตกรรมนะครับ มีเขตส่งเสริม อี อี ซี ไอ ส่งเสริมนวัตกรรมโดยเฉพาะเขตส่งเสริม อี อี ซี ดี นะครับ ส่งเสริมดิจิทัล เพราะฉะนั้นเนี่ยนวัตกรรมจะ ไปเริ่มต้นที่ อี อี ซี ค่อนข้างเยอะ รวมกับบุคลากรต่างๆในพื้นที่ มีมหาวิทยาลัยจำนวนมากนะครับ อาจจะมีการย้ายคนจากกรุงเทพไปอยู่ใน อี อี ซี มากขึ้นในช่วง สิบ ปีข้างหน้า นี่คือโอกาสใหม่สำหรับผู้ประกอบการทุกคนที่จะเข้าไปร่วมพัฒนา อี อี ซี ด้วยกันครับ ผมว่าหลักสูตร EECPrime เนี่ยมองตะวันออกอย่างผู้นำ เราเห็นว่าภูมิภาค อี อี ซี เนี่ยกำลังจะเป็น Game Changer ครั้งสำคัญของประเทศไทย คนที่กระโดดเข้าไปเห็นมันก่อนสัมผัสมันก่อนเนี่ยต้องได้เปรียบแน่นอน ส่วนผสมของโครงการนี้ถูกออกแบบมาอย่างเหมาะสมนะครับ พูดถึงเรื่องเทคโนโลยีในอนาคต พูดถึงเรื่องโอกาสทางการค้าขาย ซึ่ง อี อี ซี ก็จะเป็นประตูสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง e-commerce หรือว่าการค้าขายกับจีนต่างๆ แล้วก็เรื่องเทคโนโลยี shift นะครับ มันเป็น shift ก้าวกระโดดครั้งสำคัญที่ผู้ประกอบการธรรมดาไม่ควรพลาดอย่างยิ่งนะครับ อยากจะให้เข้ามาเรียนร่วมกัน เพราะว่ามันจะเป็นการเจอกับคนหลากหลายสาขา แล้วก็แลกเปลี่ยน connection กัน เราอาจจะเห็นข่าว อี อี ซี กันเยอะแล้วนะครับ แต่มันไม่ดีเท่ากับการที่เราได้ลงไปอยู่ในพื้นที่เอง รู้จักกับคนในพื้นที่เองแล้วสร้าง connection จริงๆครับ